สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านรับฟังอยู่นี้คือรายการแสงเทียนเสียงธรรม ดำเนินรายการโดยดิฉันเพ็ญศรีอินทรทัต ออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุคลื่นธรรมะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนวัดวังตะกูจังหวัดนครปฐม วันนี้ขอนำเสนอท่านผู้ฟังด้วยคำพ่อคำแม่ เขียนโดยพระธรรมกิตติวงศ์ทองดีสุระเตโช จัดจำหน่ายหนังสือโดยห้างธรรมสภา ท่านผู้ฟังที่ต้องการซีดีชุดนี้ไปฟังทบทวนโปรดติดต่อได้ที่เพ็ญศรีอินทรทัต ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด นะคะ โอกาสนี้ขอเชิญติดตามรับฟัง คำพ่อคำแม่ค่ะ ลูกรัก บัดนี้จะลำนำเป็นคำสอน จากหัวใจพ่อแม่รักแน่นอน ทุกบทตอนวอนเห็นเป็นสำคัญ มุ่งถ่ายทอดความคิดชี้ผิดถูก มุ่งให้ลูกรู้ใจความใฝ่ฝัน เป็นแนวคิดศึกษาค่าอนันต์ ดำรงมั่นความดีวิถีไทย ขอให้ลูกตั้งจิตพินิจอ่าน จะพบพานความจริงอันยิ่งใหญ่ ทุกอย่างเป็นสัจธรรมค่าอำไพ ทำดีไว้ชั่วเว้นจะเป็นคุณ คำปรารภ ถือกันมาแต่เก่าก่อนว่าคำแนะนำสั่งสอนของพ่อแม่นั้นเป็นสมบัติที่ล้ำค่ากว่าสมบัติใดๆผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนถือเป็นหน้าที่ของตน จะต้องอบรมแนะนำสั่งสอนลูกของตนให้เป็นคนดี คอยแต่งเติมให้ลูกของตนงดงามทั้งกิริยามารยาท คำพูดและจิตใจตลอดทั้งให้กำลังใจ ปลอบใจเมื่อลูกพลาด ตำหนิติติงเมื่อลูกทำผิด ตัวลูกเองก็ถือเป็นหน้าที่ที่ต้องเป็นคนกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ยินดีน้อมรับปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน เมื่อเป็นดังนี้ ครอบครัวจึงอบอุ่น ได้รับความสุขทั้งสองฝ่าย คือพ่อแม่เองก็สบายใจ หายห่วงเมื่อเห็นลูกเป็นคนดีสมใจปรารถนา ตัวลูกเองก็ได้ขุมทรัพย์ คือความเป็นคนดีงามทั้งกายวาจาใจจากพ่อแม่ ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีแล้ว และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อันคำสั่งสอนของพ่อแม่นั้นมีมากจนไม่อาจจะบันทึกให้หมดสิ้นได้ แต่ก็น่าที่จะมีการรับบันทึกไว้บ้างเท่าที่จะบันทึกได้ จึงเกิดแรงบันดาลใจให้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา คล้ายกับเป็นบันทึกถ้อยคำของพ่อแม่ที่สั่งสอนลูกกันมาแต่โบราณ ถ้อยคำแต่ละตอนแต่ละเรื่องที่เขียนไว้นี้ได้รวบรวมจากที่ได้ยินได้ฟังมาบ้าง ปรากฏอยู่ตามหนังสือต่างๆบ้าง แล้วนำมาปะติดปะต่อเรียงร้อยให้สละสลวยตามสำนวนหนังสือเพื่อให้อ่านง่ายเข้าใจไม่ยาก ทั้งนี้ก็เพื่อรักษามรดกคือคำสั่งสอนของพ่อแม่ไว้ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่สมัยใหม่ ให้รู้แนววิธีสั่งสอนลูกของตนให้เป็นคนดี และเพื่อให้ผู้เป็นลูกได้ทบทวนคำสั่งสอนของพ่อแม่ของตน โดยตั้งชื่อเรื่องว่า คำพ่อ คำแม่ ซึ่งมีความหมายว่าคำแนะนำสั่งสอนของพ่อแม่นั่นเอง และไม่ใช่ว่าคำสั่งสอนของพ่อแม่จะมีเพียงเท่าที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้เท่านั้น คำสั่งสอนดีๆยังมีอีกมากทั้งที่นึกไม่ได้ และมิได้นำมาบันทึกไว้ ขอให้ผู้รู้ทั้งหลายแสวงหา และบันทึกเพิ่มเติมเองเทิน พระธรรมกิตติวงศ์ ทองดีสุระเตโช วัดราชโอรสาราม กรุงเทพ